และวันนี้เราได้รับภารกิจให้ไปตามล่ายุทธภัณฑ์ในแถบทางตอนเหนือของเซาท์แคโรไลนาย่าน downtown ตรงแม่น้ำแยงซีเกียง ในโซนแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยเราจะเล่นเป็นเซตบัตรนะครับผม วันนี้เราจะใช้บัตรอย่างเดียวเลย เราจะไม่จ่ายตังค์ในการเล่นนะนะ เพราะขี้เกียจจัดเซตนะครับ ก็เลยมาสุ่มบัตรแทนละกัน โดยเราจะเล่นเป็น sniper นะ ผมขอเลื่อนหา sniper สักแป๊บหนึ่ง มาวะ เอ็ม ยี่สิบสี่ กดเปลี่ยนเซตไปตั้งหลายรอบสรุปหมดไปกี่หมื่นวะเนี่ยตานี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านช่องเขานะครับ ด่านเนี้ยขึ้นชื่อว่ามันเป็นจุดศูนย์รวม sniper นะ เพราะงั้นเราก็ต้องมาเล่นเป็น sniper พร้อมกล้องแบบซูมไกลๆนะครับ ตานี้เราเกิดทางฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆวิ่งไปเนินพิศวงตรงด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ให้หาที่ซุ่มในโซนนี้ไปก่อนนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีตี้ที่เกิดฝั่งซ้ายเหมือนเรานี่แหละ เดี๋ยวเราจะรอดักระหว่างที่เขาจะวิ่งไปตรงกลางแมปนะครับ คนชอบวิ่งผ่านในตรงเนินเขานี้กันเยอะนะ บางคนก็อาจจะวิ่งเลาะขึ้นเขาทางด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซุ่มบนเขาลูกเนี้ย นอนแอบแถวแถวพงหญ้าตรงนี้นะ <laughs> ข้างหน้าเขาปะทะกันอยู่นะครับ มีเสียงซ้ายมือกับขวามือนะครับ น่าจะยิงกับบอทหรือคนยิงกับคนนะครับ ต้องรอดู โอเค หา นี่ไง เจอตัวหนึ่งแล้ว เสียงทางขวา อยู่ด้านบนเขาตรงนั้นนะครับ ตรงหิน ตัวนี้คนแน่นอนครับ ปืน skin แบบ โอ้โห เด่นมาเชียว นัดเดียวไม่ร่วงครับผม เรารอจังหวะว่าเขาจะโผล่มาหรือเปล่า ซ้ายมือนี่เป็นบอทนะครับ โอเค ได้ยินเสียงแล้ว ไม่น่าโผล่ เขาน่าจะเจ็บ โอเค รอนานแล้วเขาไม่โผล่ ผมเลยวิ่งอ้อมมาข้างนี้นะครับ ตรงนี้แหละเห็นตัวเขาชัดเลย ตัวเมื่อกี้แน่นอนครับ นี่แน่จำสีปืนเขาได้ครับผม โอ้โห มันจะช่างหวานแหววอะไรขนาดนั้น โอเคนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ตัวนี้เข้ามาตัวเดียวครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มของสักแป๊บหนึ่ง แหม สีปืนนี่มันช่างขัดใจจริงๆเลย โอ้โห เกาะเป็นเกาะสี่นะครับผม สลับมาใส่เลย เป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ เหมือนกันแต่ของเขา skin นะครับโอ้กระเป๋าใบยังใหญ่เลย ย้ายของมาย้าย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 มาให้หมดเลย แล้วก็เอาเสื้อเกราะมาด้วย โอเคครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็วิ่งไปต่อ โอ้โห ดูสีปืนเขาดิ สีหวานแหววมาก ตามหลักในการรบแล้วว่ามันต้องใช้ของให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม อันนี้สีปืนพี่แม่งเด่นมาแต่ไกลเลย <laughs> จะตายก็น่าจะตายเพราะปืนนี่แหละ เวลายังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราหยุดพักเบรกตรงนี้สักครู่นะครับผม เตรียม reload แม็กอะไรให้พร้อมนะครับผม ตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนเคยมาเล่นเหมือนผมนะ ตรงนี้มันเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกับบ้านพักริมหาด แต่ว่ามันจะอยู่บนเขานะครับตรงนี้ เราสามารถปีนขึ้นมารอคนตรงนี้ได้นะครับ คนจะวิ่งจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย อาจจะต้องผ่านตรงนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ได้วิ่งเลาะริมหาด เฮ้ยข้างหน้านั้นมี airdrop เฮ้ยมีคนด้วย เดี๋ยวนะ ถึงบอกว่าตรงนี้ ฟาบ นัดเดียวจอดครับผม โอ้โห เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ นี่มันช่างแบบทรงอานุภาพอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ชัวร์ว่าเขามาตัวเดียวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งเลาะไปดีกว่านะครับ เราจะเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ ไม่ใจร้อน ใจร้อนเดี๋ยวจะได้กลับหน้าล็อบบี้เร็วเกินไปนะครับ ค่อยๆวิ่งดูเชิงไกลๆก่อน อุ้ย ทางไหนอ่ะ ซ้าย อ้าว ร่วงเลย โอ้โห หลังเข้า มัวแต่ระวังหน้าลืมดูหลัง โลโลโนอาโซ <laughs> โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โซโลยิงสองนัดร่วงเลยเหรอ ตั้งแต่ออกจากอีสบูไปแครายนี่สงสัยลืมพกครีมกันแดดไปด้วยใช่ไหมเนี่ย ดูสีผิว ยิงแบบไม่เกรงใจเกาะสี่กูเลย หรือว่านี่มันกระสุนเจาะร้อยแปดกิเลส
ย่อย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 
กฎของการเล่นสไนก็คือว่าถ้าเกิดจุดนั้นมันยังไม่ work เราก็ต้องเปลี่ยนจุดไปซุ่มที่อื่นแทน
Found some loot here.
เราจะมามัวงองแงไม่ได้ ผมมาแวะเปิดกล่องสุ่มตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ เฮ้ย claymore ว่ะ เอาวางดักไว้ตรงนี้เลย อันนี้เราอยู่ข้างกับบ้านพักริมหาดนะครับ ตรงเนี้ยเราเขา loot ของเสร็จน่าจะมีคนวิ่งออกมานะครับ เดี๋ยวเรานอนซุ่มอยู่แถวนี้รอไปก่อนนะครับ เชดโดมี airdrop มาลงข้างหน้าแล้วด้วย งั้นเราก็รอดักสองทางนะ หน้าประตูกับ airdrop เฮ้ย airdrop มีคนครับผม ยืนโล่งๆอย่างนี้ ฟาบเข้าให้ร่วงครับผม แต่เราเราจะยังไม่วิ่งไปนะครับ เราจะเล่นแบบใจเย็นๆอยู่ในพงหญ้านี้ไปก่อนนะ ตัวนั้นบอทหรือตัวแฝงหรือคน ไม่รู้เรารอตรงประตูนี่เหมือนเดิม ยังไม่มีคนวิ่งมาเตะเคมอผมเลย อืม ไปนู่นแหละ ปล่อยไปปล่อยไป มีเสียงยิงทางขวามือนะครับ น่าจะอยู่ตรงแถวแถวลานจอดฮอ ยิงกับฝั่งไหนไม่รู้อะยิงกับฝั่งยิงข้ามชายหาดไปเหรอ เฮ้ยนี่นี่โผล่แล้ว ฟาดล่วงครับผมโอ้โห เข้าหัวหนึ่งนัดหนึ่งคิว แต่ข้างในมันยังมีเสียงอยู่น่าจะมีเพื่อนเขาอีกเดี๋ยวเรานอนซุ่มอุ้ย เฮ้ยยังจะเห็นเหนือตรงนี้เดดพูล <laughs> วันรวมซูเปอร์ฮีโร่วันเนี้ย โอ้ดูแล้วดูในมุมเขา หญ้ามันโหลดไม่ทันหรือว่าอะไรตรงนั้นนะฮะ เวลาเรานอนอยู่เหมือนจะเนียนนะแต่ทำไมดูในมุมเขามัน มันดูโล่งจังวะมันเห็นแบบเห็นเราชัดมาก ฝั่งนู้นเขามีประเด็นกันอยู่ อุ๊ย อ้าวเออเอาตัวอะไรไอรอนแมน บอกแล้วด่านนี้มันเถื่อนจริงๆใครๆแม่งก็มี sniper ปะโถเอ้ยยิ่งกว่ามีแมวต้องมีโอนะครับมีมาช่องเขาต้องมี sniper ตานี้เรามายืนอยู่แถวๆเอ่อ หน้าบ้านพักริมหาด ส่องไปบนเขาปุ๊บเราก็จะนั่นเนี่ยว่าแล้ว เป็นจุดเล่นนะครับตรงนั้น ไม่บอทยืนก็เป็นคนยืนครับผมล่วงหนึ่งแตกหนึ่งครับผม ตัวนี้ หัวแข็งเหลือเกิน เจาะไม่เข้าครับผม เดี๋ยวรอจังหวะเผื่อเขาจะโผล่มาหรือเขาจะวิ่งอ้อมไปข้างๆอุ้ย เฮ้ยโอ้โห สวนอย่างนี้เลยเหรอ เอาเรื่องไปดีกว่าตานี้เรามาเกิดตรงฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆวิ่งไปตรงกลางแมปเดี๋ยวขอมาซุ่มตรงนี้ก่อนเพื่อดักคนที่เกิดขวาเหมือนเรานะครับ บางคนก็จะวิ่งฝ่ากลางตรงทุ่งนาตรงนั้นมาแล้วก็จะแบบ ฝ่าไม่ใช่ทุ่งนาดิมันเป็นไร่ ก็จะวิ่งฝ่าตรงนั้นมาแล้วก็วิ่งแบบมาโล่งๆเลยเราจะรอสอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเนียนอยู่นั่งหลบในพงหญ้าอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แหมเป็นอะไรที่ฟินสุดๆกับการเล่นด่านนี้นะครับ ทางขวามีเสียงคน เฮ้ย นี่เอ้าตรงนี้มีตู้เซฟด้วยเหรอ เอาวิ่งมาผมยังไม่รู้ตั้งแต่อัปเดต patch มานี่ยังแทบไม่จะมาเล่นตรงนี้เลย หนึ่งนัดไม่ล่วงครับผมหันมาฟาบ สวยงาม perfect ขนลุกไปหมดแล้ว ในซีซั่นสิบนี้ก็ตู้เซฟมันถือว่ามีกระจายทั่วไปนะแต่มันตู้เซฟอะมีเยอะขึ้นแต่ว่ามันถ้าจะเปิดอะมันต้องรอหน่วงเวลานะครับ มันต้องรอหน่วง ประมาณ สี่สิบวิได้มั้ง ก็นี่แหละมันก็จะเสียเวลาตรงนี้แหละปกติปุ๊บเราเปิดเราเอาของได้เลย โอเคครับธงไทยไทยแลนด์ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเราดูตู้เซฟนะครับว่ามีอะไรให้เราหยิบบ้างนะครับ มีแต่โคเอิล โอเค โคเอิล and the cable โอเคไปลุยต่อ โอ้โห ตรงนี้นี่อยู่กันหลายตัวจัดโอ้โหโอ้โห ยิงมาจากตรงไหนวะจบข่าวเลย
กวนตีนขมับแม่ง
ตานี้เราเกิดฝั่งซ้ายครับผม สเต็ปเดิมนะเราจะไปอีเขา เขามหัศจรรย์ตรงกลางนี่เหมือนเดิมนะครับเล่นด่านนี้เนี่ยมันต้องอาศัยแบบใจเย็นเข้าสู้จริงๆนะเออเย็นแบบ เย็นไม่รู้จะเย็นยังไงแล้วตอนเนี้ยเออยังไม่ได้ถอนกำลังเลยสักตาผมว่าผมเย็นสุดๆแล้วแต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มอุ่นๆขึ้นมานิดนึงแล้ว หมายถึงหัวนะไม่ใช่ไม่ใช่เออโทรศัพท์ก็อุ่นเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวรอแถวๆนี้แล้วกันนะครับรอซุ่ม เดี๋ยวมันต้องมีคนวิ่งผ่านนะครับคนที่เกิดซ้ายเหมือนเราแล้วจะไปกลาง นั่นเนี่ยเจอแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมาตรงนี้เชื่อผม เรารอแบบใจเย็นตรงนี้ดีกว่า เสียงวิ่งผ่านหน้าเราไปนะครับ น่าจะเป็นตัวที่เราส่องไปเห็นเมื่อกี้แหละเดี๋ยวเรารอเขา วิ่งผ่านไปก่อนนะครับโอ้โห ฟังจากเสียงสิ คุณผู้ชมได้ยินไหมมันเสียงสไนเปอร์เก็บเสียงใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ เสียงแบบซึกซึก แต่เราได้ยิน เดาว่าของเขาก็น่าจะค่อนข้างแบบ จัดเต็มอยู่พอสมควร แต่เขาหายไปละ น่าจะวิ่งเลาะริมหาดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราอ้อมตามตูดเข้าไป นั่นไงผมเห็นตัวละไกลๆวิ่งอยู่นู่น นี่แต่จะโดนเปล่าวะ ป้าบเขาให้ไม่ร่วงอีกนัดนึงเอ้ยสวยได้ โอเคตามมาเก็บงานนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีเสียงอีกหนึ่งตัว เฮ้ยน่าจะคนอันเนี้ย คนครับแต่ไม่รู้ว่ายิงยิงบอทอยู่หรือว่า ยิงกับใครไม่รู้ เดี๋ยวเรานั่งซุ่มตรงนี้น่าจะ ไม่เห็นเราหรอก ผมเชื่อว่าตรงนี้มันน่าจะเนียนอยู่พอสมควรนะด้วยอานุภาพของหินก้อนนี้น่าจะ กำบังให้เราได้พอสมควร เอาชิปละ โอ้โหแล้วมีแต่ sniper เราจะวิ่งควรจะวิ่งหนีไหม ไม่ต้องอะบุกแม่งเลยอย่างนี้แหละ มาชาเต้มาชาเต้ช่วยข้าด้วย โอ้โห shotgun ไอเราก็ลืมดูแล้วว่าถือปืนอะไรโอ้โห ห้าวซะด้วยไงเอามาชาเต้วิ่งบุก shotgun ก็เลยได้ภาพกีฬามันๆแบบที่เห็น โป้งเดียวจอดเลยโอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงเนินเขามหัศจรรย์นะครับ แหม สุ่มเล่น ส่วนใหญ่ได้มาเกิดแถวนี้ตลอดเลย มันมี airdrop ลงนะครับ ตาเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอตรงข้างหน้านี่แหละ airdrop เพิ่งลงเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ เดี๋ยวก็มีคนมา มาละได้ยินเสียงปืนมาละ รอเขาโผล่มา เวลามี airdrop ลงอ่ะ เดี๋ยวคนก็จะลุมกันมานะครับผม เราให้เขาเปิดไปให้หมดก่อนนะครับ นั่นแหละ สอยไว้เดี๋ยวของมันก็กองกองอยู่แถวนั้นแหละ นั่นไง มาแล้ว โอเคครับ ขออนุญาตส่องดูอะไรรอบๆ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มัน เห็นปะ เห็นมันผมปะ <laughs> มันไม่ใช่กระสุนผมนะเมื่อกี้ เขาหน้าหงายตอนจังหวะผมกดยิงพอดี มันไม่ใช่กระสุนผมนั่นนะมันเมื่อกี้ หรือเปล่าวะ หรือเกมมันบั๊ก ไม่บั๊กดิ เขาหงายก่อนก่อนที่เราจะกดยิง ถ้าเรายิงมันต้องดังชึหรือเปล่า เฮ้ย รอดู ถ้าไม่งั้นก็ต้องทางขวา ถ้าหงายทางนั้นต้องสอยนั่นไง มาแล้ว เดาว่าน่าจะเป็นพ่อใหญ่นี่ มาตัวเดียวเหรอ โผล่มาแต่ขา ขยับ ขยับขวาหน่อยได้ไหมจ๊ะ ช่วยขยับขวาหน่อยได้นึง ได้นิดนึงไหมจ๊ะ โอ้โห นอนได้มุมมากเลย เอ้ย มีเพื่อนเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับผม เรารอจังหวะเขาหันมาฟาร์มที่ตัวเนี้ย อืม แล้วมันก็มีคนยิงสองตัวนั้นอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากตรงไหน เฮ้ย มุมนี้น่าจะได้อยู่ ฟาบสองนัดจอดครับผม โอ้โห แล้วตัวนั้นวิ่งไปและไม่ทันเลย โถ่เอ้ย เสียดาย เดี๋ยวขอซุ่ม เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนมาเพิ่มนะเชื่อไหม เฮ้ย ซ้ายมีคน วิ่งอ้อมเลยจ้า อย่างเงี้ย โอ้โห นี่มันจุดศูนย์รวม จุดศูนย์รวมแห่งความบันเทิงจริงๆเลย airdrop ปืนเด้งเป็นม้าเลย โอ้โห
กวนตีนขมับแม่ง
เล่นมาเป็นวันและยังแทบไม่ได้ถอนกำลังเลย โอเค ตอนนี้จุดถอนกำลังเราอยู่ในท่าเรือข้างในนี่นะ เดี๋ยวเราอาจจะแวะฟาร์มแถวนี้แล้วก็ออกถอนกำลังไปเลยแล้วกันนะครับผม ให้มันคืนทุนบ้างเถอะนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแบบ จากยอดเงินแบบเยอะๆนะครับ วันนี้ขาดทุนย่อยยับเลย เฮ้ย ขอซูมปาบเข้าให้ โอ้โห ตานี้จะได้ออกดีไหมเนาะ เขามีเพื่อนมาเปล่า ไม่น่ามี โอเค ขอฟาร์ม ขออนุญาตฟาร์มของ loot มาให้หมด จัดของแบบความเร็วแสง โอ้โห ของอย่างแน่นเลยครับผม น่าจะเป็นตาแรกที่ได้ถอนกำลังนะครับ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปในการบุกเซาท์แคโรไลนาของผมในตานี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปช่องเขานะครับกับสไนเปอร์เกรียนๆของผมนะครับ คนที่ดูจนถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่สละเวลาเข้ามาดูคลิปแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีสาระอะไรสักเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถ้าคลิปนี้สามารถสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกให้กับคนดูได้นะครับ ก็จะดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ